สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ วันนี้ก็ ขึ้นไร่ขึ้นสวนเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง เพราะว่า เราเป็น ชาวไร่ชาวนาเนาะ นะ ก็เดินทางนะ เอฟ ซี ภาพอาจจะสั่นหน่อยเนาะ ก็เดินทางขึ้น สวนนะครับวันนี้ ก็ พร้อมนะครับเนาะ เมื่อวานนี้ก็เป็นอุปสรรคเนาะ แขน เครื่องพ่นนะยามันมันหล่นหายนะ เอฟ ซี อ่า ก็เจอแล้วเนาะ แล้วก็ซ่อมใหม่นะครับ อ่า ก็ไป คนละไร่เนาะคนละสวนกับลุงนี้นะ เอฟ ซี ลุงนี้ขึ้นทางภูหลวงนะที่สวนยางผมนะส่วนผมนะขึ้นภูกระปาดนะครับพี่น้อง อ่า ก็มา พ่นยาไว้เนาะ อ่า เพื่อจะได้ปลูกยางพารานะครับพี่น้อง อ่าก็บริเวณที่ มัน มันไถได้เนาะก็จะทำการ ถูหญ้าแล้ว ถูหญ้า ล้มหญ้าไว้นะ เอฟ ซี แล้วก็ไถนะครับ ส่วนบริเวณที่มันไถไม่ได้นะก็ จะทำการพ่นยาไว้นะ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมีทางแม่บ้านเนาะ ขึ้นมาตรวจงานนะครับพี่น้อง <laughs> นะ แม่มาต่อยนะครับจะมาไล่มาสวนนะ ก็ดีอยู่เนาะแปลงแปลงนี้มันมันใกล้นะ เอฟ ซี นี่ ก็กำลังจะขึ้นเขานะครับพี่น้อง สบายครับมีรถไถครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ไปไหนมาไหนได้สบาย โอ้สมบุกสมบันจริงนะครับ อ๋อวันนี้ก็บรรยากาศครึ้มนะ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ นี่เมื่อวานก็เข้าไปถูหญ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็แขนกล้องผมหายตรงนี้แหละเนาะ หาเจอแล้วนะครับ โอ้ ก็ กว่าจะขึ้นมาได้นะครับพี่น้อง <laughs> นี่ถึงแล้วนะ เอฟ ซี ไล่ผมนะครับ นี่เมื่อวานนี่ก็ ถูหญ้าตรงนี้นะครับผม นี่ นี่ถูหญ้าตรงนี้ออกนะ ล้มหญ้าไว้เนาะ เดี๋ยวก็จะทำการ ฉีดยานะครับ โอ้วิวสวยมากเลยท้องฟ้ามืดครึ้มนะ เอฟ ซี เออโอ้กล้วยก่อนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวกินลูกมันก่อนเนาะ เดี๋ยวเอายางมาปลูกค่อยค่อยถูออกนะ เออกล้วยก็ สวยมากนะครับ นี่ โอ้ตรงนี้ไปแปลงนู้นนะ เอฟ ซี ตรงนี้ไปแปลงนู้น โน่น สวนยางผมนะนี่เถียงนะ เอฟ ซี นี่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไปแปลงนี้เนาะ ผมก็มาแปลงนี้นะครับ คนละแปลงกัน โอ้ดินดินนี่สวยมากนะฮะดินดำอึ้คือเลยนะครับ หญ้าก็รกจริงๆนะครับพี่น้อง ตรงนี้ไถไม่ได้นะมันเป็น ก้อนหินนะครับผม เดี๋ยวถอยไปเอาน้ำก่อนนะครับ นี่ ลงแล้วครับ เดี๋ยวแม่มาต้อยจะมา พัฒนาเถียงเนาะ หญ้าก็ หุ้มหมดแล้วนะครับผม นี่ต้นมะขามก็ ไม่รู้มะขามหวานหรือว่า มะขามส้มเนาะ สองต้นนะครับพี่น้อง ก็ปล่อยไว้แบบนี้ละ เอฟ ซี เผื่อได้กินลูกมันเนาะ ตอนแรกว่าจะตัดทิ้งโอ้ยไม่ตัดดีกว่า นะครับ อันนี้มันเกิดเองนะฮะไม่ได้ปลูกนะครับผม โอ้หญ้าก็ รกมากนะฮะ เดี๋ยวเอา โอ้ น้ำเต็ม เอา เสียมมาด้วยนะครับวันนี้ นี่ผมใช้วิธีแบบ ถอดออกนะฮะทุกท่าน นี่ แขนพ่นยา นะครับ เอาคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่เนาะสวัสดีครับ